พระนครศรีอยุธยาครับเขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรานำเสนอข่าวแล้วก็งงไปด้วยนะครับว่ากุญแจรถเนี่ยคนละคันกันแต่ว่ามันเสียบสลับคันกันได้เออไม่รู้รูมันเยินหรือยังไงเนี่ยเวลาเสียบไปแล้วเนี่ยมันสามารถขี่สตาร์ทกันไปได้เนี่ยนะ
ครับ
โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับอยู่ที่สมาคมอยุธยารวมใจได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่ามีคนขี่รถจักรยานยนต์ผิดคันมาจอดไว้ที่บ้านจากการตรวจสอบเดินทางไปถึงที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่ตำบลอุทัยอำเภออุทัยนะครับนายธีรยุทธ์ปานยิ้มอายุ สี่สิบสาม ปียืนแตกตื่นตกใจภายในบ้านพบรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ สีแดงนะครับทะเบียน หนึ่งกผสามหกห้าสอง พระนครศรีอยุธยาจอดอยู่โดยธีรยุทธ์บอกว่าเมื่อคืนนี้เขาขี่รถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ สีแดงทะเบียนกไก่กไก่กททงวแหวน เก้าเจ็ดแปด ชัยนาทคนละทะเบียนกันนะไปสังสรรค์ที่ร้านจนกระทั่งร้านปิดพอเดินมาที่รถจักรยานยนต์เนี่ยก็สวมหมวกกันน็อกแล้วก็ขี่กลับบ้านนะครับโดยตัวเองเนี่ยคิดว่าขี่รถตัวเองกลับปรากฏว่าพอตื่นเช้ามาเนี่ยจะไปทำงานนะปรากฏตกใจฮะเนื่องจากไอ้รถที่ขี่กลับมาเมื่อคืนเนี่ยมันไม่ใช่รถผมผมก็เลยต้องแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือให้มาเอารถเนี่ยไปโรงพักเพราะต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าผมไม่ได้ขโมยรถเขามาแต่กุญแจรถผมเนี่ยมันไปเสียบรถคนอื่นเขาได้ยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันสีเดียวกันนะครับนี่ขี่กลับบ้านผิดคันเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อย
อยู่แค่ข้างหลังนี่แหละข้างหน้ามันเหมือนกันไง ขายกุญแจว่ารถไปได้ผมก็ใส่หมวกอะไรผมก็กลับเลย
อืม
ก็มันก็ขี่ได้อะสตาร์ทอะไรขี่ได้หมด
ก็คือคันที่พี่เอามานี่คือไม่ใช่รถพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่กุญแจไขกันได้
ครับผมครับได้
สีรุ่นเดียวกันเลย
ได้ได้ได้ผมก็ดูมาได้ผมก็มาเลย
อ๋อสตาร์ทติดด้วย
ครับ
พี่ก็เลยคิดว่าเป็นรถตัวเอง
ครับผม
อ๋อจอดติดข้างๆกันเลยเหรอครับ
ครับใช่
นี่นะครับจอดใกล้ๆกันด้วยนะทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนะครับยกรถจักรยานยนต์คันนี้นะครับขึ้นรถกระบะไปไว้ที่สภ.อุทัยนี่นะฮะก็ไปสอบถามตำรวจตำรวจบอกว่าอ๋อมีคนมาลงบันทึกประจำวันบอกว่ารถหายอ่าคันนี้เลยรุ่นนี้สีนี้ทะเบียนนี้นะครับจึงได้มีการประสานเจ้าของรถตัวจริงเนี่ยมารับรถคืนที่โรงพักต่อมาได้มีการให้นายธีรยุทธ์เนี่ยไปรับรถจักรยานยนต์ของเขาที่เขาลืมพากลับมาที่บ้านด้วยเนี่ยตอนนี้คือก็จอดอยู่ที่ร้านอาหารที่เขาไปสังสรรค์มาก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับ
อืม
เออก็ไปรับรถคืนแล้วนะฮะ
ค่ะ
ทางเจ้าของรถที่ถูกขี่สลับกลับบ้านไปเนี่ยคุณรัชนีทับทิมเลิศบอกว่าเอ่อไปกินเลี้ยงแฟนเจ้านายเนี่ยเลี้ยงที่ร้านร้านอาหารเดียวกันเนี่ยนะครับทีนี้พอออกจากร้านมาเนี่ยตกใจหารถจักรยานยนต์ตัวเองไม่เจอจึงเดินทางไปโรงพักลงบันทึกประจำวัน ต่อมาพอทราบว่ารถไม่ได้หายแต่ถูกขี่สลับคันกลับไปเออ ก็ตกใจเหมือนกันแต่ก็ตกใจน้อยกว่ารถหายอย่างน้อยรถก็ยังได้คืนกลับมานะครับแต่ก็งงนะว่าเออมันขี่กันได้ด้วยเหรอกุญแจก็
อืม
คนละแบบกันเนี่ยแต่มันรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ก็คือมัน มันมันตกใจน้อยลงเพราะว่าอย่างน้อยรถพี่เขาก็ยังอยู่ ก็คือสลับกัน
อืม
แต่ถ้ารถพี่เขาไม่อยู่ยังไงรถหนูหายแน่ หนูคิดอย่างนั้น
อ๋อ ก็คือโชคดีว่ารถยังอยู่ทั้งคู่
ใช่รถยังอยู่ทั้งคู่
อืม แล้วนี่แปลกใจไหมคุณนะกุญแจมันถึงแบบเนาะ
หนูหนูงงมากว่าพี่เขาเอารถหนูไปได้ยังไงทั้งๆที่กุญแจหนูถืออยู่กับมืออะพี่
ใช่ไหม
นี่นะครับ อ่ะก็ได้มีการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะครับว่าต่างฝ่ายต่างเข้าใจผิดนะฮะนายธีรยุทธ์เนี่ยขี่ผิดคันส่วนคุณรัชนีเนี่ยก็นึกว่ารถหายแต่จริงๆไม่ได้หายนะเขามาคืนแล้ว
อืม
นะก็ขอโทษขอโพยโดยนายธีรยุทธ์ก็ขอโทษที่ไม่ทันได้ดูรถนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับคือ
เอ
นอกจากไอ้ยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันมันยังสีเดียวกัน
อ่า
แล้วมาจอดใกล้กัน หมวกกันน็อกก็คล้ายกันเออ
ค่ะ
นี่นะ
อันนี้ไอ้เรื่องกุญแจเนี่ยนะพี่จงพี่แป๊ะคุณผู้ชมคะมีคนเขาสงสัยเยอะเหมือนกันเหมือนเรานี่แหละแล้วมีคนมาให้คำตอบด้วยนะบอกมันไม่ใช่เพราะรูกุญแจเยินนะคะพี่
ครับ อืม ครับ
คือกุญแจมันจะมีรหัสรหัสสี่หลักเนี่ยถ้าดูตามรหัสความน่าจะเป็นมันก็จะได้ประมาณ หนึ่งหมื่น ชุดที่ไม่เหมือนกัน
อ่า
แต่มีข้อมูลรถยี่ห้อหนึ่งเขาบอกมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันอ่ะหนึ่งมอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยทุกรุ่นเลยนะของยี่ห้อหนึ่งอ่ะเมื่อปีหกสี่ขายไป หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่น คัน
ครับ
แล้วกุญแจน่ะมันมีรหัสชุดที่ต่างกันได้แค่หมื่นหมื่นชุดเท่านั้นเอง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสเวียนกลับมาซ้ำซ้ำเอาว่ารุ่นที่แบบเป็นที่นิยมที่เราอ่านข่าวกันบ่อยๆอ่ะปีหกสี่ขายไป
ครับ
ห้าแสนสาม คันอ่ะ ห้าแสนสามหมื่น
อืม
คัน
อืม
แต่ชุดกุญแจที่มันจะไม่ซ้ำกันมันแค่หมื่นเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้อยู่
อ่า
เออ ทำยังไงดี
เวลาไปจอดรถนะ ยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันสีเดียวกันเนี่ยไม่รู้เป็นไรนะชอบเอาไปจอดข้างๆกัน
อืม
อืม
เหมือนประมาณแบบเฮ้ยเจอเพื่อนไปจอดคู่กันเลย
เจอเพื่อน เออ แล้วก็เจอเหตุการณ์นี้อีก
บางทีก็เจอแบบเนี้ย
อืม
แต่ ไอ้รถจักรยานยนต์รุ่นเก่าๆของที่บ้านผมนะ อย่าว่าแต่เอา กุญแจยี่ห้อเดียวกันเลยเอากุญแจบ้านไขมันยังไปได้เลย
อืม
อุ้ย
อืม
อ้าว
เออ บางทีแบบลืมกุญแจ
<laughs>
บางทีเอาเหรียญบาทไขอย่างเงี้ยมันไปนะ
อืม
อันนั้นเรียกเรียกหลวมจริงๆเออ
เออ
ไขควงต้องพกไขควงเป็นประจำอืม
<laughs>
บางทีเพื่อนไว้เล็บยาวหน่อยอะ เอาเฮ้ยยืม
อันนี้ก็เกินไป
โอ้ย
อันนี้ก็เกินไป
เล็บไม่ฉีกเหรอ
ยืมเล็บมาไขมอไซค์หน่
<laughs>
ไม่ใช่แล้ว
อยลืมลืมกุญแจ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าโครงการคนละครึ่ง
อ่ะ คือมันเยินอันนั้นอันนั้นเยินจริง
อา
เออเออ
มันเยินจนถึงขั้นที่ว่าแบบเอาเล็บไขยังได้อะ
<chuckles>
โอ้โห
เออ
เออนะ